ปลายหัวสเปรย์ของแขนทั้งสองข้างอ่ะ ปลายหัวที่หนึ่งแล้วก็ไล่มาหัวในอันเนี้ย อืม เดี๋ยวพี่จะบอกว่าทำไงสองหัวเนี้ยทำเหมือนกัน เนี่ยไอตัวนี้เลย ก็เรียกไว้ไล่อากาศ เปิดฝามานะ เออ แควบ มีลูกยางใช่ไหมลูกยางออก ออกเดี๋ยว เออโอเค ทีนี้มันจะมี รูอย่างนี้ใช่ไหม อ่า อย่างเราไม่มีสว่านหรืออะไรอะธรรมดาเขาจะเจาะเป็นรู เพื่อระบายไล่เอ่อไล่น้ำไล่อากาศ เพื่อ เพื่อให้น้ำมันโฟลว์ออกได้ง่ายๆฮะเฉพาะตัวปลายตัวเดียว ทีนี้เราใช้ไปนานๆอ่ะ มันก็อาจจะเป็นแบบคราบน้ำยาไปอุดตันในตรงรูเนี่ย ที่ทางร้านเขา เจาะมาให้ เพราะนั้นเราเอางี้เลย ไหนๆก็ไหนๆเฉพาะ วงในนะ ห้ามโดนขอบนอกนะ แผลเก่ายังไม่หายเลยพี่ อืมบากเป็นปัก ฉลามตัววีเงี้ย เออเงี้ย เฉพาะวงในนะขอบ ขอบนอกนี่ไม่เอานะ กล้องก็ไม่ค่อยจะซูมนะ ใจดี บากอีกตรงฟังเลยก็ได้ เออ ทำอย่างเงี้ย สองหัวนับจากปลายมาใน อ่ามันก็จะเป็น ร่องๆเงี้ย อ่าทีนี้เราก็ประกอบกลับไปเหมือนเดิม เออ ทำให้ประกอบกลับเหมือนเดิมครับ ข้อดีคือ ไล่อากาศ น้ำโฟมจะออกได้ไวทั้งสองข้าง เท่ากันพยายามบาก ก็ให้ร่องแบบ เยอะๆหน่อย ไม่เป็นไรฮะ เพราะ น้ำไงก็หยดอยู่แล้วตรงปลายมันจะจะหยดน้อยกว่าหน่อยเพราะว่า แขนมันจะ ยกขึ้นใช่ไหมปลายส่วนส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นน้ำยาจะย้อนก็เต็มที่ก็ ย้อนลงมาอีหัวสอง อ่าหัวที่สองเนี่ย หัวที่สอง อ่าฮะ แต่ที่วิธีที่พี่บอกเมื่อกี้ต้องทำทั้งสองหัวเปิดฝาเนี่ยแล้วบากสองข้างทั้งสองหัวสองแขนเลย อือฮึมันถึงจะโฟออกไวครับ โอเคนะ